เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครอะเพื่อนโอ้ เราเจออะไรก็ไม่รู้มานะเพื่อนนะโอ้โหก็ ยากเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าเราจะต้องเล่นไปให้มันได้เนื้อเรื่องมั่งแหละ ถ้านี่ห้องเดิมเราจะไม่เล่นแล้วนะฮะ ขอร้องอย่าเป็นห้องเดิมเลย เฮ้ยนี่มันที่ไหนอ่ะอ๋อ คืออะไรอ่ะ อุ้ยเพื่อน โอเคอย่างน้อยก็ได้ยามาว่ะเพื่อนตอนนี้เราจะต้องเดินทั่วเลยใช่ไหมเนี่ย ต้องเดินให้ทั่วเลยสรุป
こっちだよ。
มันจะให้กูทำอะไรเยอะแยะ Oh god โอเคเราก็ต้องดูนะคะว่ามันจะมีอะไร โอ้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 ซีบ้า โอ้ โอ้ เฮ้ย เอาแล้ว ขอบคุณครับ ที่คัตซีนให้นะคะ <laughs> ว้าวเดี๋ยวนะผีเด็ก อ้าว เอาแล้วทำไมมันกลายเป็นอย่างนั้นล่ะเราต้องไปยังไงอะ อ๋อต้องไปหา ลำบากลำบนอีกแล้วฉัน เพื่อเราต้องกลับไปใช่ไหมเราต้องกลับไปโหอย่างน้อยเราก็ ไปมั่วได้ นี่ปะวะใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหมอย่าอุ้ย อุ้ยนี่ผิดทาง โอ้ ต้องเป็นประตูนี้สิเนาะ เราจะเล่นแบบไม่ดูแผนที่แล้วกันนะเพราะว่าเฟี้ยวพอ ขี้เกียจด้วยนะคะก็เลย ไปเพื่อเราจะไปกัน นี่ใช่ปะวะ เฮ้ย นี่ไง นี่ปะเออนี่ไงนี่ไงเนี่ยแหละเนี่ยแหละ อ๋อ มันต้องมีผีแน่ๆเลยจุดเนี้ย ลุยหายอ่ะทำไมนิสัยเสียจังวะ ฮะ ครั้งที่แล้วก็รอบนึงแล้ว อ้าวค้างอะไรอ่ะ เอาล่ะเพื่อนๆไอ้สมุดเล่มนี้มันต้องมีอะไรสักอย่างแน่ๆ ไม่งั้นมันคงไม่ให้เรามาถึงที่นี่หรอกลุยโฟโต้อะไรสักอย่างนั่นแหละ ฉันไปกับเขา ตามหาลุยนะฮะตอนนี้ง่ายแล้วแหละ ก็คือมันก็เป็นไดอารี่ที่ลุยเขียน โอ้ my gosh เพื่อน ลุยอยู่ไหนอะลุยอยู่ไหนอะเพื่อน นี่เรามาถูกปะวะเนี่ย เอาล่ะเพื่อนไม่เป็นไร โอเคเพื่อนเรารู้แล้ว เราจะต้องไปตามสเต็ปนะคะเนี่ย คลิปนี้ดูต้องตัดวิดีโอนะ ดูแลดูต้องตัดวิดีโอ โอเคมันไปนู่น ไอ้ลุยมันตรงไปเลย ลุย นายอย่าปั่นแล้วนะ นายวิ่งมาทางนี้แสดงว่านายก็ต้อง อุ้ย ตกใจ เอ้า มันตันตรงนี้ไม่ใช่เหรอวะ นี่ไง เจอแล้ว เจอแล้ว เราต้องเปิดประตูก่อนใช่ป่ะ เราก็ต้อง ถ้ามันดูลำบากลำบนขนาดนี้เนี่ย อ้าว เพื่อนเอาจบเลย อ้าว ทุกคนทำไงดี ทุกคนมันกดไม่ได้อ่ะ ต้องกดให้ได้สิ นี่ ต้องกดให้ได้ เรียบร้อย เฮ้ย นี่มันลุยนี่ว่ะ ลุย อ้าว
先生、
นี่
来てくれたんですね。
คุณมาช่วยฉันจริงๆหรอ?
大丈夫か？
เออเธอเป็นไรไหมอ่ะ
はい。
เออ ซูมลุยดูโอเคนะฮะต้องตามหาไป ที่บ้านเวเฮาส์ โอ้โห อุ้ย เด็กเปรตเด็กเปรตถ่ายแม่งเลย เหมือนว่าเป็นเด็กที่กำลังแบบเป็นอิสระนะฮะ จริงๆแล้วเราเปิดประตูนี้เปิดประตูนี้แล้วก็ออกได้เลยโอเคเพื่อนๆเราจำได้แล้วโอเค มันก็ไม่ได้ดูยากนะ ใช่อันนี้มันจะประตูแรกใช่ไหมแล้วอันนี้เราก็ต้องไปตรง นู้นนะตรงนู้นนะตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นไปเลยไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปไปไปโอเค ดูแลดูคลิปอาจจะต้องตัดนะฮะหรือเปล่าอาจจะต้องเป็นอย่างนั้น ต้องลำบากลำบนเลยอีก นี่ไงเพื่อน แล้วนี่ไงอันนี้น่าจะเป็นประตูนี่ไงมันไปแล้วขอบคุณที่เปิดประตูให้นะจ๊ะ เฮ้ย โอ้โห ลุง ลุงถอยไปเถอะฉันไม่อยากทำร้ายลุง ลุงจ๋า วายไม่โดนกระจอกหมาวายวาย เฮ้ย อุ้ยไม่โดนมันหมดอ่ะอ๋อเสียดายอะเสียดายเพื่อน เราเสียดาย อีลุงเวนโอ้โห โอ้ ได้6 ดอกเลยอ่ะ เฮ้ยเพื่อนเพื่อน เรียบร้อยเป็นไงจ๊ะลุงตายยังอุ้ยมันไม่ตาย ไม่ตายเหรอจ๊ะลุงอุ้ย โอเคทุกคนเราว่า เราพอเถอะกับอีผีลุงเนี่ย อุ้ยอุ้ยโดกไว้ก่อนโดกอุ้ยโดกทัน เพื่อนโอ้โหอันนี้คือการวิ่งเราก็ดูเร็วเร็ว โอเค ตายอีลุงเวนโหออกไปซะ มันตายแล้วมั้ง มันไม่ตาย โว้ยเฮียโว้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 ย เอา ตายถ้ามึงตายตายตาย ซาบัดสลัดเฟรมสลัดเฟรมก่อน ตายยังจะลุง ลุงจ๋า ตายยัง ตายเถอะนะจ๊ะลุงจ๋า นี่มันตายแล้ว ลาก่อนนะลุง บ๊ายบาย เอาทุกคนเข้าเนื้อเรื่องแล้วด้วย What อะไรกันเนี่ย ไม่จริงนี่น่ากลัว เนื้อเรื่องแม่งเป็นไปอย่างราบรื่นมาก ราบรื่นตรงไหนวะ นี่อะไรอ่ะ อ้าว เฮ้ย จริงจังป่ะนี่จริงเหรอ จริงป่ะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้โหทุกคน ตอนนี้เราอยู่นี่ใช่ไหมโอเคเราก็แค่ออกไปเลยแค่นี้เห็นไหมเรามาถูกทางแล้วเห็นไหม เราเล่นเกมนี้เราก็ต้องมีไหวพริบปฏิภาณเด้อ ไอ้ลุยอยู่ไหนตอนนี้ไม่สนใจแล้ว เดี๋ยวก่อนนะเรามาถูกทางใช่ไหมเนี่ย ใช่เหรอทางนี้จริงเหรอวะ ใช่เหรอ ลุยนายตามฉันมาหน่อยฉันไม่รู้แล้วตอนนี้ ให้ตายสินี่เราต้องบ้าแน่เลย ยังไงต่อดี หืม เดี๋ยวนะเพื่อน แป๊บนึงเราไม่เข้าใจอ่ะ มาผิดทางเหรอ เนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ มาห้องนี้อะนะ อ่ะ ฮะ โอเค อ๋อ มาห้องนี้ก็ว่าอยู่ อ้าว อีตุ๊กตาเวนี่ ตบแม่งเลย ตบเลย
君はもしかして。
เจอฉันแล้วสินะเนี่ย แน่นอน เธอเป็นผู้หญิงคนนั้นนี่ ใครวะ ใคร
どうして持ってきてないの？
อ๋อ ไอ้ผู้หญิงที่มันอยู่ในพิธีอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เออ
私の様子が
หืม
なくしてしまったの。
อ๋อ แล้วเหมือนว่าไอตัวละครที่เราบังคับอยู่
約束したのに。
เธอไม่ได้เก็บไว้ ใช่ไหม เธอไม่ได้เก็บกับตัวเองไว้ใช่ไหม เก็บอะไรไว้วะ ก็คือเหมือนว่าไอ้ลุยเนี่ยค่ายนี่ My Token เหรียญของฉัน อ๋อ เหรียญเหรอ ยังไม่เคยรู้เลยว่ามีเหรียญด้วย นี่นายทำหายใช่ไหม อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ แต่ว่า คำสัญญาของเราล่ะ ทำไมอ่ะ หายไปแล้วด้วย เรียบร้อย เป็นเกมที่ดู งงเช่นกัน อะไรอ่ะ จบแล้วใช่ไหมเนี่ย มาแค่นี้หรือเปล่า แต่มันก็ไม่น่าจบสิ นั่นไงยังไม่จบจริงด้วย
先生。
อาจารย์เลน เอ๊ะ แต่รู้สึกว่ามันน่าจะมาทางนี้นะ เพราะไอตอนที่เรามาเนี่ย นี่น่าจะทางนี้แหละ แต่จะถามเลยจะไปทำไม ก็ไม่รู้ว่ากดไว้ก่อนเผื่อมันให้มาทางนี้ เป้าวะ นั่น ให้ไปจริงด้วยป่ะ โอ้ย ตอนนี้เราก็มาแล้วนะฮะ เซฟ ต้องหาบ้านที่ถูกทิ้งร้างไว้ ขอบคุณนะ
ずっと
คุณก็รู้ว่าผมรอคุณมาตั้งนานแน่
待っていたんです。
เงียบเถอะน่า ตามฉันมาก็พอ นี่ทางนี้ปะวะ หืม อ๋อ มันไปไม่ได้ลืม
選んでくれる相手
ต้องมีใครบางคนเลือกผมแน่ๆมันโคตรนานเลยนะ
ずっと先生を待っていました。
อะไรอ่ะเพื่อนงง ถามหน่อยเก็บมาทำไม เก็บมาเพื่อ เก็บมาทำไมอ่ะ
何を言ってる？
นี่พูดถึงเรื่องอะไรกันเนี่ย
いえ、すみません。
มันไม่สำคัญแล้วล่ะ ฉันเข้าใจแล้ว
わかったんです。
อาจจะต้องมาทางนี้แหละมั้ง มีความรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นทางนี้ มันก็ต้องไปทางนี้นะฮะ ฉันก็ไม่เข้าใจหรอกเหมือนกัน
あの子も
เป็นผู้หญิงที่รอคอย
待っているんです。ヨスがを持つ人を。
เพื่อที่จะเอาโทเค็นของเธอคืนเหรอ อ๋อ ผู้หญิงคนนั้นมันรอเอาโทเค็นของตัวเองคืน แล้วไงอ่ะ ใช่เรามาตรงนี้แล้วใช่ไหม แล้วยังไงต่อ เราอาจจะต้องมาทางนี้หรือเปล่า ใช่ป่ะ จำไม่ผิด ใช้กล้องได้ปะอ่ะ เรียบร้อย อะไรอ่ะ ภาพนี้หมายถึงอะไร อ๋อ มันจะต้องมี โอเค เราต้องดูในน้ำใช่ไหม ไปไหน เพื่อน เราต้องเช็คนั่นไง มาแล้ว โอ้โห อีเจนี่อีกแล้ว ครั้งที่แล้วมึงก็มาอีบ้า ครั้งที่แล้วมึงก็มา วายไม่โดนกระจอกหมาวาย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 หลอกควายสบายใจจัง หลอกกี่ครั้งแล้วก็ยังไม่วาย <coughs> ฮ่าฮ่ามาสิ มาสิจ้าอีเจมา แน่จริงมาสิ รออยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมา อุ้ยมาจะเดินจะวิ่งมาเหรอ เออ ตายเจ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไหนหัว ไหนหัว หวัดดีหวัดดีจ้า สวัสดี มาทำอะไรจ๊ะ ฉันก็จะมาฆ่าแกนะสิ มาให้ฆ่า ร้องคุยอะไรไม่เพอเลย สวัสดี เธอทำอะไรอ่ะ เฮ้ย เออ ตาย อีนางงูพิษ อีเวนตายมึงจะขึ้นไปทำไมมึงนั้น ตายซะแก เราต้องปรับเลนให้มันได้ตอนแรกอะไม่ถนัดแต่ตอนนี้ถนัดมาก ตอนนี้ถนัดมากๆอะเพื่อน เรียบร้อยตายแหละ เป็นไงล่ะอย่ามาคิดสู้กูบักฮาปอบนี่แหม เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะ นี่จะเป็นอะไรสักอย่าง อ๋อกุญแจไปทางอุโมงค์เรารู้แล้วเพื่อน ทางอุโมงค์มันจะอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นั่นเห็นไหม นี่ไง ใช่ป่าวะ เฮ้ยไม่สิไม่สิ นี่ไงน่าจะประตูนี้เนาะ เรียบร้อย เราว่าเราน่าจะพักไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะก็เดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวมาต่อกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นต่อไหมนะทุกคนก็ต้องติดตามชมกันเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะเจอกันในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย เดี๋ยวรอให้มัน save ก่อนละกันเล่น อะไรอ่ะ
迷いが。
นั่นไง The Weird House Violet มันคือบ้านเลยวะอ่านไม่ออก ยากกว่าเกมก็คือชื่อบ้านนี่แหละไว้เจอ part หน้าครับบ๊ายบายมั่วจูบกัน